เป็นรถเกียร์ธรรมดา MT ที่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับจอ touchscreen นะคะ เป็นรถปี 2018 ที่ไมล์น้อยมาก ทุกคนไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ นี่มีการลื่นไถลมาให้ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ แผงประตูด้านในนะคะก็เป็นออโต้นะคะ กระจกออโต้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ มีไฟตัดหมอกที่ล้อมกรอบกับไฟ daylight มาให้ด้วยทุกคนนะคะ สวยมากสำหรับภายในคันนี้นะคะก็เป็นโทนสีเทาดำแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นเบาะพรมนะคะ สลับผ้านะคะ นุ่มกำลังดีนะคะ เบาะแข็งแรงนะ ไม่ย้วยจนเกินไปนะคะ พับลงมาปุ๊บก็จะได้ที่วางแก้วนะคะ2ตำแหน่งตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็รถเข้ามาอีกหนึ่งคันแน่นอนว่าต้องรีบมารีวิวให้ดูตามสัญญานะคะ วันนี้ค่ะได้รถเกียร์ธรรมดามา1คันนะคะ เป็นรถเครื่อง 1,200 ค่ายมิตซูค่ะ คันนี้เป็น Attrage GLX นะคะ เป็นรถเครื่อง 1,200 ที่ขายดีประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ได้ทั้ง 4 ประตูด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถสีดำกระจังหน้าลายเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีไฟตัดหมอกที่ล้อมกรอบกับไฟ daylight มาให้ด้วยทุกคนนะคะ สวยมากนะคะ นี่ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ แล้วก็ยางคุณภาพดีดันลอปไปให้ด้วย ด้านข้างเป็นกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ กันสาดมาพร้อมนะคะ ทุกอย่างนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีช่องสัมภาระนะคะ ไว้ใส่อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่ไว้ให้ครบแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันที่ภายในค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะก็เป็นโทนสีเทาดำแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นเบาะพรมนะคะ สลับผ้านะคะ นุ่มกำลังดีนะคะ เบาะแข็งแรงนะ ไม่ย้วยจนเกินไปนะคะ พับลงมาปุ๊บก็จะได้ที่วางแก้วนะคะ2ตำแหน่งตรงนี้ ตรงกลางมีอีก1ตำแหน่งตรงนี้นะคะ ด้านหลังนี้ก็จะมีช่องเสียบใส่เอกสารได้ด้วยนะคะ ด้านบนเพดานนะคะ ก็สะอาดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าคอนโซลกันค่ะ ด้านหน้าคอนโซลนะคะคันนี้นะคะ เบาะก็เป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยนะ นั่งลงไปจะได้ไม่ร้อนก้นนะคะ จอดตากแดดก็ได้ นั่งลงไปได้เลยนะคะ แปลกค่ะคันนี้นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา MT ที่มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับจอ touchscreen นะคะ เป็นรถปี 2018 ที่ไมล์น้อยมาก ทุกคนไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ นี่ พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้นะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ มี speaker รับสายวางสายปรับโหมดต่างๆ ได้เลยนะคะ ควบคุมหน้าจอได้ขณะการขับขี่เลยนะคะ ถัดลงมาตรงนี้นะคะ นี่ที่จอของเขานะ มีช่องเสียบสาย ไม่ช่องเสียบสายสิ มีช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX ตรงนี้นะคะ แล้วก็ CD นะคะ จอทัชสกรีนได้นะคะ ปรับแอร์ได้ที่ 3 ช่องนี้เลย ตรงกลางนะคะแอร์ก็จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นทรงกลมนะคะ หมุนได้รอบทิศทางนะคะ ปรับความเย็นให้หันมาที่เราได้เลยนะคะ มีการลื่นไถลมาให้ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ แผงประตูด้านในนะคะ ก็เป็นออโต้นะคะ กระจกออโต้ได้เลยนะคะ นี่มือจับก็เป็นโครเมียมด้านในด้วยนะจ๊ะ เอาละในเก๊ะนะคะ คันนี้ก็จะมีสมุดคู่มือมาให้ ภาษีพรบแน่นอนเราต่อให้นะคะ คันนี้ประกันเราก็แถมให้ฟรีนะคะ ด้านบนนะคะนี่มีไฟหน้าเก๋งนะคะมาให้ม่านบังแดดนะคะ ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ นี่กว้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีกระจกนะคะในตัวแบบนี้ด้วย นะจ๊ะทุกคนนะคะคันนี้ก็เป็นรถนะคะปี 2018 นะคะ Attrage นะคะที่ไมล์น้อยมากนะคะไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 30,000 กว่าโล รถปี 18พวงมาลัย multifunction จอทัชสกรีนนะคะ รวมถึงได้ทั้งเกียร์ MT เกียร์ธรรมดาที่ขับแบบสบายๆด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะ คันนี้นะคะถ้าใครอยากได้แล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ สามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ มาคันเดียวจริงๆ รีบคว้าเอาไว้นะคะ ราคาเพียง 200,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทนะคะ รายได้หมื่นต้นๆ ก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะ อยากได้รถสักคันนะคะ ให้ PS นะคะออโต้เลือกให้นะคะ รถคุณภาพดี คุณภาพพรีเมียมนะคะ ให้ชมกันที่นี่ ให้ตัดสินใจกันได้ทุกวันนะคะ ลองมาเลือกกันนะคะ อยากดูคันไหนเพิ่มเติม อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาได้ ทักแชทมาได้ หรือคุยกับเราได้เลยนะคะ โทรหาได้เลยนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีทั่วไทยนะคะ เตรียมเอกสารไว้ได้เลย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ขอให้มีเอกสารที่มาของรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นค่ะ จองเพียง 1,000 บาท ใช้เป็นเงินออกรถได้เลย 999 บาทนะจ๊ะ ยังไงฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ Attrage นะคะ เครื่อง1,200เกียร์ธรรมดา ปี 18 ผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทนะจ๊ะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ แจ้งเตือนปุ๊บ มาดูรถกันค่ะ ขอบคุณค่ะ